วันนี้น้องไรอัลโพสต์เฟซบุ๊กแต่เช้าเลยนะคะอวยพรวันเกิดคุณพ่อ 31 กรกฎาคม 2566 วันสิ้นเดือนค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อน้องไรอัลด้วยนะคะ FC แฟนคลับของน้องไรอัลนะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ ไปร่วมอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อน้องไรอัลได้ค่ะ โพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินสุขสันต์วันเกิดนะครับป๋า ป๋าคือทุกอย่างของหนู เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด ผู้ให้วิชา ผู้ที่เป็นต้นแบบของลูก ผู้ที่ค้ำคำว่าครอบครัว ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เคยบกพร่อง วันนี้ป๋าแก่ขึ้นอีกปี เอาจริงๆ ยังจำภาพที่ป๋ารถล้มแล้วมารับหนูที่โรงเรียนได้อยู่เลย วันเวลาผ่านไปเร็วมาก จากต้นไม้ต้นเล็กที่ป๋าหมั่นรดน้ำพรวนดิน กำจัดศัตรูพืชทุกชนิดที่คอยมารังควานจนวันนี้ต้นไม้นั้นเริ่มที่จะต้านทานลมฝนและอดทนต่อสิ่งต่างๆ ได้เองบ้างแล้ว ลองมองย้อนไป เราก็ลืมไปว่าคนที่ปลูกเราตอนนี้เขาเริ่มแก่ลงมาก หัวเริ่มขาว ร่างกายเริ่มมีโรคประจำตัว ป๋าทำงานหนักมากๆ ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน จนวันนี้หนูทำให้ป๋าได้พักแล้ว ป๋าสบายใจได้เลย ต่อจากนี้หนูจะช่วยค้ำครอบครัวอีกแรงหนึ่ง ป๋าปล่อยมือแล้วนั่งพักได้เลยนะ ป๋าเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังกายที่เป็นพิเศษ แต่มีใจที่ทรงพลัง ดีใจวันนี้ที่ป๋ายังอยู่ให้หนูอวยพร รักป๋านะครับ รักสุดหัวใจของลูกชายคนโตคนนี้ อีโมจิหัวใจสีแดง อีกหนึ่งความน่ารักของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ที่ไม่เคยลืมวันสำคัญของคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัว รวมไปถึงคนรอบข้างด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และทางช่องป้าเล็ก Channel ขออวยพรให้คุณพ่อน้องไรอัลนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ